อ่าสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับหรือ ROM นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมาสุ่มเหรียญแมวกันนะครับผมอีกประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญได้นะครับผมก็เอาตัวรองสองตัวมาสุ่มนะครับก็คือสุ่มโดยการใช้เหรียญแมวฟรีเช่นเคยนะครับผมนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีหาหรือวิธีทำอ่ะยังไงก็ search ดูในช่องของเงาะ Channel ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกันสองปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมเติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับบายเติมเกมมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund นะครับแพ็ค สามพันห้าร้อย เหลือเพียง สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมลดไปเลยเต็มๆ หนึ่งพัน บาทนะครับลิงก์ทั้งสองอย่างเนี่ยอยู่ด้านใต้แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับหลังจากคลิปที่แล้วที่เราสุ่มไป หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะครับจากใครที่ยังไม่เคยเอ่อใครที่ยังไม่ได้ดูยังไงก็ลองไปย้อนดูได้นะครับผมความเจ็บมันอยู่ในซวงนะครับผมแล้ววันนี้มาต่อกันอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผมไปอ่ะผมก็จะเอาตัวเด็กมานะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับตัวเด็กเนี่ยก็กดบอร์ดลงรอยแยกทุกวันนะครับมันก็จะมีเหรียญ friendship นะครับหรือไม่ก็เอาไปลงร้อยชั้นนะครับวันหนึ่งมันจะเก็บได้หนึ่งร้อย friendship proof นะครับเราก็เอามาแลกได้นะครับระหว่างที่เราเล่นไปเนี่ยเราก็เก็บเก็บเก็บเอาไว้นะครับแล้วเราก็ค่อยมานั่งสุ่มทีเดียวนะครับไม่ซีเรียสนะครับสำหรับใครรีบก็ไปซื้อเอานะครับผมอย่างที่บอกนะครับถ้าใครไม่รีบก็แบบผมชิวๆนะครับดึงไปเล่นไปเรื่อยครับเก็บเงินไปเรื่อยนะครับแล้วเดี๋ยวก็ไปหาซื้อมาก็ได้นะครับดึงได้แล้วก็ดึงดึงไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องดึงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้นะครับจะมีเพนออกมาบ้างไหมนะครับอันนี้คือเป็นของอันก่อนที่เราสุ่มได้มานะครับ crit damage เก้าจุดสาม นะครับแล้วก็ Attack ยี่สิบ นะครับผมจริงๆก็ควรจะหยุดแล้วนะควรจะไปสุ่มชิ้นอื่นก่อนนะครับผมเอ่อแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมอยากได้เพนมากนะครับผมไปเด็กห้านะครับเสียดายจริงๆนะครับทำไมมันไม่ค่อยออก strength กับ Dex คู่กันเลยนะแต่เอาจริงๆนะถ้าเกิดว่ามันได้เพนอ่ะ หนึ่งจุดห้า เนี่ยผมก็ไม่เอานะเพราะว่าผมว่ามันยังไงก็ไม่รู้อะคีเดฟโอ้ยคีแปดมาทำไมอินนะครับผม Attack สามสิบหกจริงๆถ้าพูดถึงอะได้ crit damage กับ damage increase คู่กันเนี่ยผมก็ไม่เอาเพนแล้วนะถ้าเกิดอะนะถ้าเกิดมันได้คู่กันอะนะ <laughs> แต่ฝันไปก่อนแล้วกันนะครับนอนฝันไปก่อน หืมแป๊บเดียว เหลือสามร้อยกว่าแล้ว ไป ยาวๆ เราจะสุ่มตัวเด็กสองตัวนะครับผมเพราะว่าตัวเด็กสองตัวของผมก็น่าจะมีห้าร้อยกว่าเหรียญเฮ้ย โอ้โหคิด damage เจ็ดจุดเก้า ไม่ต้องเทียบเลยดีกว่าแม่งติด Attack ด้วยครับอันเก่าข้ามข้าม ข้ามไปครับผมเจ็บในเจ็บ แล้วเมงคิดหนึ่งโอ้โห มาซะน้อยเลย ถ้าสักสี่นี่บอกเลยนะอาจจะเอานะครับผม คิด damage มาอีกแล้วว่า หกจุดหนึ่ง อ่ะ กลัวกลัวบางทีรัวรัวไปมากก็ไม่ดีนะครับผม กลัวจะ ออกน้ำทะเลไปนะครับผม ผมเคยนะกดข้ามออฟดีๆไปอ่ะเพราะว่าแบบว่ารีบคลิกบางทีหัวร้อนจัดนะครับผม ไปเรื่อยครับผมโอ้โหแม่งเหลือสองร้อยแล้ว ไม่ไวจังวะ damage reduce damage reduce นี่มาบ่อยจริงๆ damage increase ตั้งแต่ผมสุ่มมาเนี่ย ไอ้รอบที่แล้วก็พันกว่าเหรียญไม่ออกเลยนะ เออเนี่ยเพิ่งมาออกนะครับผมเพิ่งมาออกแล้วออกแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยนะออกทุเรศมาก ก็ลองดูไว้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่จะสุ่มกำไรนะครับหรือว่าส่วนโล่และถุงมือนะครับก็ ออฟมันค่อนข้างจะได้ยากนะประมาณเฉลี่ยประมาณพันกว่าเหรียญน่ะ จะได้ออฟสี่ครั้งหนึ่งอ่ะนะครับแต่ไม่รู้ว่าพันกว่าอันนี้เนี่ยจะได้ไหมนะครับ ได้ เอื้อเอื้อ เอื้อเอ้ยโอ้โห damage reduce อีกแล้ว แม่ damage reduce มาบ่อยจริงๆ ยาวไป คิ def เจ็ดจุดแปด มันจะเห่าแรงมาตั้งหนาเนี่ยเฮ้ย หมด ไหลวะ หมดแล้ว บายเปลี่ยนก่อนนะครับเอาไปเก็บก่อน เอาไปเก็บคลังแล้วเดี๋ยวเอาเอาสต็อกเกอร์เข้ามา ซุ่มต่อ เอาออกมาก่อนสิ จะรีบไปไหน ไป โอเคครับ แล้วก็คำถามนะครับ อย่างที่ผม โอ้โห แบบมีถามเข้ามาทุกวันมากเลยพี่ ระหว่าง sniper กับ Stalker เนี่ย เอาอะไรมาเป็นตัวรองดีนะครับ ผมพูดจริงๆนะครับ ถ้าคุณถามว่าอะไรดีกว่ากันน่ะ Stalker มันดีกว่าอยู่แล้วครับ แต่ว่าการที่คุณจะทำให้ตัว Stalker เนี่ยมันยิงแรงอ่ะ มันทำยากนะครับผม ดังนั้นน่ะ ถ้าเกิดเป็นบุคคลทั่วไปอ่ะ ถ้าผมจะแนะนำเอาจริงๆครับ เอา snipe มาดีกว่าครับ เพราะว่า snipe มันยิงแรงกว่านะครับ ตามนั้นนะครับ เพราะว่ามีถามกันเข้ามาทุกวันจริงๆนะครับ ระหว่างตัวรองเอามาฟาร์มเนี่ยนะ Stalker กับ เอ่อ พวก snipe เนี่ยเอาอะไรมาฟาร์มดีนะครับ ถ้าคุณถามว่าอะไรดีอ่ะ Stalker มันดีกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าถามว่าอะไรที่มันแบบว่าเอามาทำแล้วคุ้มอ่ะ เออ มันทำง่าย มันยิงแรงง่าย มัน มันจบ one hit ได้ไวอ่ะ ผมบอกเลยว่า snipe นะครับ เพราะว่า snipe มันใช้ของน้อยกว่า Stalker เยอะนะครับ ในการที่จะทำให้ตัวมันเก่งขึ้นนะครับผม โอเคครับ เรามาลุ้นกันต่อครับ เพนหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมาไหม ไป เกือบหนึ่งร้อย เกือบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับผม น่าจะประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันหก หนึ่งพันเจ็ดสิบ มั้งครับ หนึ่งพันเจ็ดสิบ แปดสิบ ประมาณนี้แหละ ก็ตีไป พันหนึ่งร้อย นั่นแหละครับผม ไป เรามาดูกันนี้ว่ามันจะออกไหมนะครับ มันจะมีออฟสี่โผล่บ้างไหม แต่เอาจริงๆนะ อย่างที่ผมบอกอะ ถ้าเกิดว่าถ้าจะออกมา หนึ่งจุดห้า เนี่ย อย่าออกมาเลย คือไหนๆก็จะออกมาทั้งทีอะ ขอแบบว่าแจ่มๆหน่อย เฮ้ย คีเดเก้าจุดหก สเตนออกมาอย่างเดียวอย่างเงี้ย ทำไมไม่สเตนกับเด็กอ่ะ สามร้อยกว่าเหรียญอีกแล้ว อยากจะกดรัวๆเลยจริงๆเนี่ยหัวร้อนแล้วเนี่ย เหลือสามร้อยแล้วครับผม โอ้ยเดี๋ยวจะสองร้อยแล้ว มาแต่อะไรก็ไม่รู้ เปลี่ยนลองเปลี่ยนใส่เสื้อมาก่อนดิปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เพื่อ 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 โอ้โหคีเดฟแปดจุดแปด เฮ้ย เฮียโหเด็กสี่สเตนสี่ เอ็ม เอ็กซ์ แท็กอีกเพนหนึ่งจุดห้า โหเซ็งว่ะ มัน มันไม่แรงกว่ามันไม่แรงกว่าคีดาเมจกับแอคแท็กอะ อีกอย่างหนึ่งมันเด็กแค่สี่ด้วย ถ้าเด็กสักเจ็ดแปดเก้าจะเอาอยู่เนี่ย เว้ยไม่เอาอ่ะ เฮ้ยเอาไงดีคิดก่อน เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ ข้ามเลยว่ะ โหเซ็งว่ะ ผมรู้สึกโคตรเซ็งเลยอ่ะ คีดาเมจสองจุดแปด หมดแล้ว หมดแล้วครับผม เอาง่ายๆเลยใครจะไปสุ่มก็พึงนึกไว้เสมอว่าพันเหรียญน่ะอาจจะมีลุ้นออฟสี่สักทีนึงอ่ะ โหแต่แม่งอุตส่าห์ติดมาแล้วอ่ะผมแม่งโคตรเซ็งเลยว่ะ แม่งดันเป็นหนึ่งจุดห้า เฮ้ยอีกสามทีสองหนึ่ง เซ็ง หมดอารมณ์ โอเคครับ ก็เหมือนเดิม ออฟ ได้แค่ออฟเดิมนี่แหละ ตามนี้ครับผม บาย ก็จบไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเหรียญนะ ออกได้เพนมานะฮะ แต่แม่งได้เพนมา หนึ่งจุดห้า เองอะกับเด็กสี่อะ ถ้าเด็กมันมากกว่านี้ผมเอานะเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเด็กสัก แปดเก้าอะนะ เจ็ดแปดเก้าอะจะเอาอยู่ แต่ว่าลองคำนวณดูแล้วอะถ้าเพน หนึ่งจุดห้า เพน หนึ่งจุดห้า กับเด็กสี่อะนะผมเอา crit damage เก้าจุดสาม ดีกว่านะครับ กับ attack ยี่สิบ นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะพอๆกันนะครับ แต่ว่าออฟอันนี้มันนะ อย่างที่บอกครับ ก็ผมข้ามอ่ะนะครับสำหรับใครอยากจะเก็บไว้ก็ตามนั้นนะครับ แต่ว่าผมข้าม โอเคครับ ก็เจ็บไปอีกรอบที่สองแล้วนะครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเงาะ Channel นะครับ ถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย จุบจุบ